ถึงเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็มีความเห็นจากสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่เขามองว่าตอนนี้เชียงใหม่เองอาจจะต้องปรับรูปแบบการท่องเที่ยวเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในทุกรูปแบบทุกระดับครับซึ่งแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาแต่จริงๆแล้วภาพของความคึกคักมันก็กลับมาให้เห็นแล้วนะครับและนี่คือบรรยากาศส่วนหนึ่งที่คุณสมครานเครือบุญได้ไปสำรวจมาครับ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ต่างเลือกซื้อสินค้าที่ชาวบ้านผลิตขึ้นเอง อาทิ เสื้อผ้าพื้นเมือง เครื่องเงิน และงานฝีมือต่างๆ รวมทั้งอาหารที่หลากหลาย ถนนคนเดินท่าแพอำเภอเมืองเชียงใหม่แห่งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงศูนย์รวมสินค้า แต่ยังมีการแสดงวัฒนธรรม และการแสดงดนตรีร่วมสมัยหลายจุด จึงไม่น่าแปลกใจที่ถนนสายนี้ เป็นศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติในทุกๆเย็นวันอาทิตย์
กลับมาเหมือนเดิมไหมครับ
มันถามว่าฟื้นไหมมันก็ถือว่าเริ่มดีขึ้น แต่ยังไม่ได้ฟื้นเหมือนเดิม เพราะทุกทีเนี่ยคำว่าฟื้นเนี่ย นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจะเยอะกว่านี้ ถ้าเทียบกันตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนยังมาไม่ถึง 5% ของที่เคยมา เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้กับที่ฟื้นปกติ ยังถือว่ายังไม่เข้าขั้นเพียงแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกหรือเป็นมุมมองว่ามันกำลังจะดีขึ้น แต่มันยังไม่ดี
ส่วนที่คลองแม่คา จากที่เคยมีสภาพน้ำเสียส่งกลิ่นเน่าเหม็น แต่หลังจากปรับภูมิทัศน์ ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมจำนวนมาก ส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่มีงานทำและมีรายได้จากการขายสินค้าครับ
แต่ก่อนนั้นมันจะ เหม็นอะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีกลิ่นเหม็นแถวเนี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วสะอาดแล้วค่ะ
เรื่องความเป็นอยู่เป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคดีขึ้นค่ะ ได้ขายของมีนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ
เยอะไหมครับนักท่องเที่ยวมาแต่ละวัน
เยอะค่ะ
รายได้ดีไหมครับ
ก็ดีอยู่ค่ะ
ดีกว่าตัวเดิมหลาย
ดีกว่าเดิมหลายเท่าเลยค่ะ
อุปนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่า หลังจากมีการจัดกิจกรรมกระตุ้นท่องเที่ยวหลายกิจกรรม ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเชียงใหม่เพิ่มขึ้น แต่ก็ยังถือว่าน้อยกว่าช่วงก่อนสถานการณ์โควิด เนื่องจากนักท่องเที่ยวจีนยังไม่เดินทางมา ดังนั้น การท่องเที่ยวเชียงใหม่ต้องปรับรูปแบบ ให้เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวทุกระดับ
แต่วันนี้นี่เองผมว่า 51% ที่เราได้ขึ้นมาจากนักท่องเที่ยวแต่ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นอเมริกันเป็นยุโรปเพราะเนื่องจากจีนยังไม่เปิดนักท่องเที่ยวไทยเองเนี่ย cash flow ก็มีปัญหาเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจเนี่ยมันหลายปัญหาที่กระทบเข้ามาการท่องเที่ยวเนี่ยเวลาเข้ามาเองในการจับจ่ายใช้สอยยังน้อยนะครับยังไม่เต็มที่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ขับรถขึ้นมาเองแต่วันนี้เนี่ยที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยผมว่ามัน Budget ที่เราตั้งไว้ก็เราเกินร้อยอยู่แล้ว แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราหวังไว้ว่าไตรมาสที่ 4 ของปีนี้นะครับหลังจากที่ November คือพฤศจิกาธันวาเนี่ยผมว่าน่าจะบวกอีกมาประมาณ 80-90% ได้นะครับในการที่ท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ผมว่าทะลุถึง 80% หรือ 90% ได้
ข้อมูลจากสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบนระบุว่า ช่วงเทศกาลยี่เป็ง หรือลอยกระทงเชียงใหม่ ห้องพักประมาณ 40,000 ห้องในพื้นที่ มีอัตราการจองห้องพักสูงกว่า80%โดยนักท่องเที่ยว70%เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย ที่เหลือเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาจากยุโรป อเมริกา และอาเซียน สมกรานต์ เครือบุญ ThaiPBS รายงาน